น้องปายดูของแม่เจี๊ยบนะคะ วันนี้เราเจอกันวันแรกนะคะ สวัสดีค่ะคนสวยของแม่ คราวนี้แม่มีดินน้ำมันเห็นไหมลูก เดี๋ยวนะคะ ดินน้ำมันอันนี้แม่เจี๊ยบจะทำแบบนี้นี่ อันนี้นะคะ รอนะคะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบให้เขียนหนังสือด้วย แต่ว่าตอนแรกเราต้องทำอันนี้ก่อนนะลูกนะคะ เห็นยาวๆของแม่เจี๊ยบไหมลูก เห็นเส้นยาวๆแบบนี้ไหมคะ เห็นไหมคะ คราวนี้น้องปายดูของแม่เจี๊ยบ แม่เจี๊ยบจะม้วนเป็นดอกไม้ นี่ม้วน ม้วน
น้องไปหนู
ม้วนเข้ามา เดี๋ยวแม่เจี๊ยบม้วนให้ดูก่อนนะคะ โอเคไหมลูก อ่ะ
น้องทำไม่เป็นน้องทำไม่เป็น
ม้วนเสร็จแล้ว น้องปายทำเป็น น้องปายทำได้ แม่เจี๊ยบเชื่อว่าน้องปายของแม่เจี๊ยบทำได้ โอเคไหมลูก อ่ะ คราวนี้แม่เจี๊ยบทำให้น้องปาย นี่
อันนี้ของไป
ของปายค่ะ ของน้องปายค่ะ อันนี้ของน้องปายแล้วลูก
อันนี้ของไม่เจ๊เดียวอันนี้ของไม่เจ๊
อ่ะ ชิ้นยาวๆแล้วค่ะ น้องปายม้วนเลยลูก ม้วนให้เป็นดอกไม้เหมือนของแม่เจี๊ยบ ม้วนเลยค่ะ อ่ะ ม้วน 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 อ่ะ ตั้งคู่กันลูก เหมือนไหมคะ
ไม่เหมือนกัน
เหมือนไหมคะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันเก่งมาก แสดงว่าน้องปายสังเกตดูว่ามันไม่เหมือนกัน แต่น้องปายม้วนได้ใช่ไหมคะ น้องปายเก่งใช่ไหมลูก
เจ็บ
ค่ะ เก่งค่ะ โอเค เยี่ยมมากเลยค่ะ ลูกเจอกันวันแรก จุดลากไปข้างหน้าค่ะ โอเค จุดลากไปข้างหน้าให้เสร็จลูก
โอเคสอง
โอเค แถวที่สองลูก
สาม
สี
สี่
่ไม่เอา จุดข้างหลังค่ะ ห้า
จุด
อ่ะ จุด เราเริ่มจากเส้นก่อน แล้วเดี๋ยวแม่เจี๊ยบให้เขียนกอไก่
สี่ ห้า
โอเคค่ะ อ่ะ เริ่มจากจุด ขึ้นข้างบนค่ะ
หก เจ็ด แปด เก้า 10
เส้นหนึ่งค่ะ เริ่มค่ะ หนึ่ง
1 2
สอง
3
สาม
4
สี่
5
ห้า
6
หก อ่ะ เริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะ
1
หนึ่ง
2
สอง สาม
3 4 5
ห้า
6
หก เก่งมากค่ะ เจี๊ยบ อันนี้คือตัวอะไรลูก
กอไก่
ก็เอ๋ยก็
เยอะกัก
ไก่ กุ๊กกุ๊กไก่ อ่ะ เราจะเขียนกอไก่กัน
โอ้เยอะเยอะมาก
ค่ะ เขียนกอไก่ก่อนแล้วเดี๋ยวมาระบายสีค่ะ
เขียน
จุดค่ะ ลากขึ้น เข้าข้างใน
ของไอ้เขียนเอง
อ่ะ ไม่เอา จุดตัวนี้ เริ่มจากตัวนี้ค่ะ
ข้างในหัว
โอเค อ่ะ เริ่มเลยค่ะ
ตอนนี้ไม่เขียนแล้ว
ใช่ค่ะ ไม่เขียนทีค่ะ
ที่เอ็น
อ่ะเริ่มค่ะ ตัวนี้ค่ะ
ใหญ่มาก
โอเค
ไหน
เริ่มตัวนี้ค่ะ เริ่มค่ะลูก
เจ็ด
สีอะไรคะ บอกแม่เจี๊ยบด้วยนะคะ
สีพิง
สีอะไรคะเนี่ย
สีฟ้า
สีฟ้า บลูสี
สีฟ้า
โอเคค่ะ
พอดีไปสีเรื่อง
อ่ะ หยิบเลยค่ะ ระบายสี ระบายไปเรื่อยๆลูก เอาไว้เสร็จของหนู
สี
ไม่เปลี่ยนสลับไปสลับมาค่ะ สีไหนสีนั้น อ่ะ หยิบเลยค่ะ เอาสีอะไรคะ
สีเหลือง
สีเหลืองค่ะ ระบายตรงไหนคะ
สีตรงนี้
ปีกด้วยค่ะ
สีตรงนี้
ใช่ค่ะ โอเค ระบายเลยลูก โอเค ปีกกุ๊กไก่ด้วย อันนั้นเลยค่ะ
เดี๋ยวไปยาว
ค่ะ หมุนเลยลูก
กินข้าวหมาเองตัวใหญ่
ใช่ อ๋อ กุ๊กไก่กินข้าวเยอะ ตัวใหญ่ ตัวโตใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ อ่ะ หยิบเลยค่ะ จะเอาสีอะไรอีกลูก
เอา
เอาเลยค่ะ อ่ะ ระบายเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ครับมันกินสั่งกลองเลยหนุ่มเบอร์รี่กันนะเดี๋ยวมาเปาชงนมให้
เอาลูกอ่ะ
ไปที่นี่
อ่ะ สีอะไรบอกค่ะ บราวน์สีน้ำ
ตาม
โอเค
อันนี้ไม่ติด
ค่ะ อันนี้ไม่ติดค่ะ อ่ะน้องเอาสีอะไรคะ
อันนี้ สีติด
ค่ะ
พี่ลงมาลงครับ
กรีนสี
สีเขียว
เขียว เดี๋ยวเราไปสนามเด็กเล่นกัน เร็ว
ไปอันนั้นเล่นเล่นละ
ใช่ สนามเด็กเล่นอันโตเลยค่ะ อ่ะ ระบายให้เสร็จค่ะ แล้วไปสนามเด็กเล่นอันโตเลยค่ะ
ไปลำเล่นเล่นไหม
ใช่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 ค่ะป้าเนาะ <laughs> เดี๋ยวพาไปค่ะ อ่ะ ระบายสีให้เสร็จลูก ให้เสร็จเลยลูก
น้องน้องรีบนะน้องรีบเลยอย่าดูก่อนป้าว่าไปนั่งเล่นนู่น
ลืมถามแม่เล็กลืมถามแม่เล็กว่ารับซื้อต้นในกระท่อมไหม
นี่ กูไก่วีตานี่
<laughs> ค่ะ ก็ไก่มีตาลูก อ่ะ ระบายเลยค่ะ ไม่กำดินสอนะคะ อ่ะ ระบายให้เสร็จลูก เก่งมาก น้องเก่งลูก
ช่วย
สวยค่ะ โอเค เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะ แม่เจี๊ยบก่อนใจเย็นๆค่ะ จับดินสอไว้ค่ะ จับดินสอไว้ โอเค มือซ้ายทับกระดาษค่ะ ค่ะ อ่ะ คราวนี้อันนี้คือเลข บอกแม่เจี๊ยบด้วยค่ะ เลขอะไรลูก
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งเหมือนเสา ธง จับคู่กันลูก จับคู่ โอเคค่ะอันนี้เลขอะไรคะ
เลขสอง
เลข2เหมือนเป็ดกาบ
เก้า
จับคู่ค่ะโอเค อันนี้คือเลข3เหมือน
เลขสามป้าป้า
เลข3เหมือนนก บินไหนคะ
ปลาปลา
โอเค
ปลา
อ่ะ ค่ะไหนคะ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้
โอเคอันนี้คือเลข
สี่
4เหมือนเรือ
กัน
โอเคอันนี้คือเลข
ห้า
5มีหลัง
ค่ะ
ค่ะไหนคะ
รถ
ค่ะโอเค
คันรถคัน
โอเคเก่งมากเสร็จหรือยังคะ
แฉะแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ไม่เอา เริ่มจากเลข1อ่ะน้องปายนับ
หนึ่ง
1นับได้1เท่ากับ1อ่ะเลข1เหมือนเสา
หนึ่ง
เขียนเลยค่ะเลข1เหมือนเสาธง ไม่ใส่ข้างล่างลูกไม่ต้องใส่ข้างล่างค่ะ ลากลงแล้วยกเลยค่ะโอเคไม่ใส่ข้างล่างค่ะไม่ใส่ข้างล่างให้แม่เจี๊ยบไม่ต้องใส่ค่ะข้างล่าง ลากลงแล้วยกเลยค่ะอ่ะเขียนค่ะ
เสร็จแล้
เสร็จแล้วค่ะคราวนี้นับได้2เท่ากับ2เลข2เหมือน
ว หนึ่งสอง เก้าเก้า
โอเค
สี่เก้าเก้า
เขียนเลยค่ะเลข2เหมือนกาบกาบ
เดี๋ยวเสร็จแล้ว
ค่ะใกล้เสร็จแล้วลูก น้องบัวรอก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่เจี๊ยบให้ทำนะคะ
กินนมไหมลูกกินนมก่อนมา เอานมก่อนเดี๋ยวค่อยทำ
โอเคเลข2เหมือนกาบกาบคราวนี้นับค่ะ
หนึ่งสองสาม
นับได้3เท่ากับ
ปลา
3เลข3เหมือนนกบินเขียนเลยค่ะจุด
ไปรอ
จุดจุดจุดเขียนเลยค่ะ
แล้วนี่ปลาปลา
ค่ะ
ปลาหลาม
จับดินสอค่ะค่ะ
อันนี้เราจะเจอคู่กัน
ค่ะ
เจ อคู่กัน
ค่ะตัวเองไปกอไก่อีกแล้วอ่ะ
เจอคู่กัน
จุดเลยค่ะ
โยหญิงโขค่ะ โจงดา
คิดถึงน้องปายอ่ะรู้ไหมรู้ไหมคะ
ควงตา คิดถึงน้องบัวกันไหม
คิดถึงค่ะคิดถึงหมดเลยทุกคนเลยค่ะ รู้ไหมคะเขียนของตัวเองค่ะไม่ต้องหันไปดูเพื่อนก่อนค่ะน้องเขียนของตัวเองให้เสร็จค่ะโอเคน้องนับค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
นับได้4เท่ากับ
สี่
โอเคค่ะเลข4เหมือนเรือใบเขียนเลยค่ะ
แล้วจ้ะ
โอเคเก่งมาก
แม่พูดเดียวกับที
เอาไปข้างหลังค่ะยก
ยก
โอเค
เขียนไม่หมดเลย
เขียนให้หมดเลยค่ะเก่งมากน้องปายเก่งที่สุดในโลกเลยค่ะ เขียนเลยค่ะลูก เก่งป้าเก่งถ้าไม่ร้องอ่ะ ไม่เอาค่ะโอเคเขียนให้ถูกวิธีลูก ตัวนี้ผิดแล้วนะคะลากลงไปแบบนี้แล้วถึงจะลงโอเคไหม คราวนี้นับค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
5นับได้5เท่ากับ
ห้า
เขียนเลข5ค่ะ
หนึ่ง
เขียนเลข5แม่เจี๊ยบก่อนลูก เริ่มตัวแรกค่ะ ลากลงโค้งค่ะ พาไปข้างหน้า ใส่หลังคา
มีร่างลา
โอเคค่ะ
ไปด้านหลังมา
ใช่ใส่หลังคาให้เขาด้วย
ภาษาสังการนี้รถคันหมด
ใช่ใช่ใช่ ใส่ค่ะใส่ค่ะ
รถคัน นา ไปนา
ใส่ค่ะ
อย่ากังคากัน
ใส่หลังคาด้วยค่ะเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วเก่งไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะโอไปฟังคำสั่งนะคะแม่เจี๊ยบให้นับ จำนวนไข่กลมๆของแม่เจี๊ยบแล้วก็จับคู่กับตัวเลขนะคะ
หนึ่ง
นับได้1เท่ากับ
สอง
นับได้1เท่ากับ1เลข1เหมือนเสา
ทุ่ง
จับคู่ค่ะ ไหน1คะ
เนี่ย
ไหน1เอา1ก่อนลากเส้นหาไปหา1ลากเส้นไปหา1ลากเส้นไปหา1คราวนี้เรามานับ1 2นับได้2เท่ากับ2เลข2เหมือน
สอง กับ
จุดแล้วลากไปหา2ค่ะ
ตัวนี้กัน
ค่ะได้ค่ะจุดแล้วลากไปหาเลข2ค่ะ ไหนคะเลข2อยู่ไหนหาสิ ไหนเลข2หาเลยค่ะ
นี่
จุดแล้วลากไปหาเลข2ค่ะ โอเคค่ะนับ
หนึ่งสองสาม
นับได้3ได้เท่ากับจุดลากไปหาเลข3ค่ะ โอเคค่ะนับค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
นับ ได้4ลากไปหาเลข4ไหนเลข4คะ
อยู่นั่น
ค่ะลากเลยค่ะ เรามานับกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นับได้5เท่ากับ โอเคเก่งมากน้องปายเก่งลูกสวยนะลูกนะคะแปะให้สวยนะคะสีอะไรคะ
เอาสีชมพู
พิงค์สีชมพู
เอาสีเหลือง
ค่ะ yellow สี
เหลือง
เหลือง
สีส้มทีนี้
สีส้ม orange สี
ส้ม
ส้ม
เอา บัวสีอะไร
เดี๋ยวน้องบัวค่อยทำน้องปายทำให้เสร็จก่อนค่ะ ทีละคนค่ะ
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
โอเค เอาติดติดติด
ติดค่ะติดเลยค่ะติดได้สวยนะคะ
เด็ก
เบาๆลูกเบาๆระวังตกนะระวังตกนะชนน้องด้วยนะคะ
เด็กนะ
เอาไม่วิ่งไม่ไปวิ่งครับน้องมานี่น้องภูมิ
เด็กนะ
แปะให้เสร็จลูก
มานี่ครับ
มาติด
ค่ะไม่เป็นไรค่ะมือเลอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปล้างกันนะคะ
นั่งลูกไม่วิ่งตรงนี้ครับมา
เดี๋ยวเราไปล้างกันค่ะ
เอาติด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 
วิ่งตรงนี้ไม่ได้
ติดติด
เอาแปะเลยค่ะ
น้องภูมินอนกินนมก่อนครับเอาไปเล่นของเล่นมา
เอาติดเถอะ
ค่ะแปะเลยค่ะ
ที่
เอาน้องอยู่ที่น้องก่อน
แปะเลยลูก
โอ้ยเจ็บ
ค่ะ ป้าแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะมันแบบว่า
เบบีนี่เหรอ
ไม่แบบว่าเราเอาหมดอ่ะ ถ้าเยอะก็คือแบบยังต้อง รัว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 
ยังมีใครมาอีก
เหลืออลิสอะค่ะนาเดีย
อ๋อ
แล้วก็แฝดนั่นแหละ
เอานั่ง คิวต่อไปน้องพี่ อย่าทำน้องนะลูกนะป้ากินนมอะไรนะ ป้ากินนมโรงเรียนเลยนะ
ติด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 
อ่ะติดเลยลูกติดเลยค่ะติดเลยค่ะ
อันนี้สีน้ำมัน
ค่ะแปะให้หมดเลยค่ะ
มาฝั่งนี้ลูกมาฝั่งนี้
จับหัวกัน อันนี้
อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
น้องนั่งเดินมาหนึ่ง
เต็มโมค่ะ
มะม่วงไหมคะ
มักกะโมค่ะ
บักแตงโมค่ะป้ามาดูสิคะว่าบักแตงโมว่าอะไรคะ
ต้นแตงโมเหรอ
อันนี้หนูว่ามะม่วงเขาบอกไม่ใช่ค่ะบักแตงโม
บักแตงโม น้องบัวไปนั่งตรงนู้นเดี๋ยวทำค่ะอ๋อบักแตงโมอ่ะลูก
บักแตงโม ก็บอกแล้วว่าแล้วแต่จินตนาการนั่นแหละค่ะนั่นแหละ
เนี่ย นี่ ไม่กระโดด เอาไปครับมา
ก็คือบางครั้งเราจะวาดรูปอันนี้แต่เด็กเห็นเป็นอันอื่นก็คือจินตนาการเขา
ใช่ ไปตรงนู้นครับ
<laughs> ใช่ไหมคะน้อง
ไปนั่งจุดตรงนู้นไม่วิ่งตรงนี้
ใช่
ใช่เหรอคะ
นะครับเอา
ใช่ค่ะ
มาเดี๋ยวทำอย่างนี้ครับมา
ใช่ค่ะ แม่เจี๊ยบคิดถึงน้องไปมากๆเลยค่ะ
รักบัวกันไหม
ใช่ค่ะ
ไม่กินนะลูกไม่กินของเล่นนะ
เดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
ไม่มีของเล่นนะ
อ่ะแปะให้เต็มเลยค่ะแปะให้เต็มเลยลูก นี่แถวนี้ด้วยนะคะ ถ้าเสร็จเมื่อไหร่แล้วบอกแม่เจี๊ยบนะคะ
ป้าว่าเดียวเดียว
รอก่อนค่ะ จะเสร็จแล้วลูกเพื่อนจะเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่เจี๊ยบให้ทำค่ะ
ไหน
ป้ากับหมาเปล่านั่นน่ะ ตาขวดอยู่ในนี้ของทุกคนก็กล้าขวดนะ
มานอนแล้วมานอน
ขวดดีจ้า นี่ของหนูพี่น้องบัวไหนขวดนมอ่ะลูกกินนมไม่เสร็จนะ
น้องทำแม่เสือก่อน
ค่ะแปะเลยลูก
คะ
เราที่ไปติดเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะ
ไม่เสร็จ
สวยหรือยังคะ
สวยไม่สวยที
เอาไม่สวยทีเอาให้สวยลูก
เอามันไม่ติดตรงนี้ทีอ่ะ
ค่ะเอาให้สวยเลยค่ะ
เอามันไม่ติดตรงนี้ทีอ่ะ
เดี๋ยวแม่จะติดให้ค่ะเอากาวใช่ไหมคะ อ่ะ เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ